เรื่องของการรีไซเคิลพลาสติกครับ ทีนี้การรีไซเคิลพลาสติกอันนี้เนี่ยวัตถุประสงค์คือต้องการที่จะทำจักรยานที่มันไร้สนิมครับ ก็คือจักรยานที่ทำจากพลาสติกนั่นเองนะครับ หลายๆคนที่ มีจักรยานใช้จักรยานอยู่ก็คงจะเกิดปัญหาเรื่องของสนิมนะครับ การดูแลรักษาเนี่ยค่อนข้างจะยากนะครับ หรือบางทีเราคิดว่าเราดูแลดีแล้วเนี่ยแต่สนิมมันก็ยังจะมาเกาะเสมอนะครับ ทางบริษัท iGas นั่นเองครับ iGas หลายๆคนที่อยู่ในแวดวงอุตสาหกรรมนะครับ ก็คงรู้จักดีก็เป็นผู้ผลิตพลาสติกอุตสาหกรรมนะครับ เกรดสูงที่ใช้ในพวกระบบขับเคลื่อนระบบ automation ต่างๆนะครับ iGas ก็ต้องการที่จะทำจักรยานที่ผลิตจากพลาสติกทั้งคันและพลาสติกนั้นมาจากพลาสติกรีไซเคิลด้วยครับ จักรยานตัวนี้ครับเปิดตัวครั้งแรกนี่มางาน Hannover Fair นะครับเมื่อปีที่แล้วปี สองพันยี่สิบสอง ครับ ทาง iGas ก็ใช้ชื่อว่า iGas Bike ครับผมเคลมว่าจักรยานพลาสติกอันนี้เนี่ยมีอายุการใช้งานได้หลายปีครับ แล้วก็ไม่ต้องการการบำรุงรักษาครับ ไม่ต้องใช้น้ำมันหล่อลื่น แล้วแน่นอนมันก็คือเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ทั้งตัวจักรยานเอง แล้วก็การเอาพลาสติกรีไซเคิลเข้ามาใช้นะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนที่เคยเห็นคือ iGas มีความเชี่ยวชาญนะครับเรื่องของพลาสติกอุตสาหกรรมมากเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวกระดูกงูระบบลำเลียงระบบหุ่นยนต์ต่างๆใน automation เนี่ยก็คือใช้วัสดุที่เป็นพลาสติกนะครับมันมีน้ำหนักเบาด้วยแล้วมันก็ทนทานด้วยนะครับ ไอเดียเริ่มต้นอันนี้ทาง iGas เขาก็เห็นมาจาก จักรยานที่ใช้ขับลุยทรายลุยฝนนะครับที่เรียกว่าจักรยาน cruiser นะครับหรือว่า beach bike เนี่ยมันสึกกร่อนเร็วมากครับ บางคันเนี่ยพอใช้แบบสมบุกสมบันต่อให้ดูแลรักษายังไงบางทีแค่ สาม เดือนนะครับต้องเปลี่ยนแบบเปลี่ยนทั้งคันไปเลยนะครับอันนี้ก็เป็นพัฒนาการอีกขั้นเลยนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่ามันก็เป็นการสะท้อนถึงเทคโนโลยีของทาง iGas เองว่านอกจากพลาสติกที่มันใช้ในอุตสาหกรรมแล้ว ซึ่งมันอยู่ใน condition ที่เราควบคุมเนี่ยเขาก็ต้องการโชว์ว่าเขาสามารถที่จะเอาพลาสติกรีไซเคิลเนี่ยมาทำจักรยานที่มันใช้แบบ outdoor ใช้ในสถานการณ์ต่างๆได้นะครับผมมั่นใจมากเลยว่านี้มันจะเป็นตัวเลือกที่ดีมากของผู้บริโภคนะครับในอนาคตที่จะเลือกนำเอาจักรยานนี้มานะเราได้ขับดูแลรักษาง่าย แล้วก็ได้ช่วยลดเรื่องของขยะบนโลกด้วยครับผม